เดี๋ยวพวกเจ้าซีนซีนงัวนี่เอ่อเขาเจ้าซอยแล้วบางๆ เอามาดาดก็ได้เอามาอันน่ะต้มใส่เฝอหรือว่าต้มใส่หมี่เด้อมามากินนำกัน ใส่อันน่ะลูกซีนทะเลเนาะจักสามตัวสามตอนเนาะเบิ่งเซามีหยังละบัดนี้เอาเฝอบ่เนาะอ่าเฝอซะส่งสิคือๆก่อน เฝอเนาะโอเคเฝอมันต้องสองห่อได้เนาะตายใจกันทองอีกแล้ว อันนี้ท่าสยาม วุ้นเส้นเย็นตาโฟโอ้ว้าวเอา mix กันบ่เนาะเอ้ยเอาเส้นน้อยกับเส้นใหญ่เนาะเอาตะปนกันเนาะอ่ะเอามาเบิ่งเนาะอืมไปแล้วเอาเปลี่ยนใจเอาตัวเดียว เอาห่อเดียวซะเอามาก็สิประมาณนี้เนาะนี่เครื่องปรุงอ่ะจัดไป ใส่ลงไป แล้วก็ซุปเองอืมอัดไว้ก่อนซีนนี่มันได้เอ่อเจ้าหน้าที่เอาใส่ประเดียวปลาปูสามโตเนาะน้ำซีอิ๊วน้ำตาลแป้งนัวนี่นี่โอ้ใกล้แล้วนี่สุกละเติมน้ำหน่อยหนึ่งนี่นี่อัดไว้ก่อนกับบ่วงบ่วงที่เกาะได้ มันจึงบ่ตกเห็นบ่เกาะเอาไม้ทูก่อนเอาไม้ทูไม้ทูนี่ซีนใส่แล้วนี่นี่ลวกลวกซีนมาซั่นซะโอ้แซ่บแน่นอนพวกเจ้าเห็นบ่มากินเบิดอยู่บ่เด้อืม โอเคบ่ให้มันสุกแล้วปานใดหมดไฟ อืมโอ้งามงามสีสันบ่งามบ่มามามากินนำกันบัดนี้ <coughs> งามเป็นน้ำมันแล้วพวกเจ้าเอ้ยขนาดซีนคักบ่พุ่นน่ะอู้มีสำเร็จรูป อืมแซ่บอยู่ดอกนี่เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอเขาว่า <laughs> ว่าซั่นเด้อืมโอเคมามากินนำกันวันนี้โอ้ยวันนี้ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้กินหยังดอกบ่แม่นลืมละเท่าละลืมละกิน fried rice หน่อยหนึ่งเนาะว่าอะไรก็ได้ fried rice อยู่ฮอลลีวูดมาดิมาได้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 โอ้แซ่บมีกะปิพร้อมบักเผ็ดพร้อมพวกเจ้าโอ้ยน้ำกับน้ำ my choice Hollywood ว่าซั่นเด้นี่กะปิโค้งโคนมามามาพวกเจ้า มากินนำกันได้นี่มากินนำกันมากินนำกันนี่มีลูกชิ้นเห็นบ่งามมื้อนี้มาโชว์ให้เบิ่งซื่อๆเนาะมื้ออื่นยังมากินนำกันแล้วสิถ่ายให้เบิ่งกินว่าซั่นเด้นี่อู้ยพวกเจ้าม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 าอ่ามาเด้ออาสิกินก่อนบัดนี้หมดอยู่บ่ว่ากะปิกับบักเผ็ดสามหน่วยโอเคอาโชคดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าขอบใจเด้อที่ติดตามพวกเจ้าน้ำเข้มข้นขนาดพวกเจ้าเอ้ยนี่อืมน้ำเข้มข้นขนาดมันออกออกมาจากอันนะซีนซีนหั่นเนาะอืมมีเส้นใหญ่พวกเจ้าเนาะอืมมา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 แซ่บอืมซีนเปื่อยเห็นบ่บ่แม่นซีนเปื่อยซีนเขาเจ้าซอยบางๆเห็นบ่นะมีแต่ซีนล้วนๆพวกเจ้าเอ้ยเห็นบ่อืมมาเด้ออืมขนาดไปเฮ็ดสองห่อน่ะบ่หมดพวกเจ้าเอ้ยซีนก็บักละลายแล้วเด้ลูกซีนก็สามอ่าสี่ตอนบ่หมดแท้แล้วก็เจ้าว่าตาใหญ่กว่าท้องบักเผ็ดน่ะก็เผ็ดเผ็ดพวกเจ้าเอ้ยอืมนี่นี่ก็ลูกชิ้นลูกชิ้นทะเลเนาะนี่มีปลาหมึกมีกุ้งมีหยังเขาเจ้ามิกซ์ใส่กันเนาะมาแซ่บอืมเห็นบ่อืม มาเด้อหมดแล้วเด้หมดเลยจงให้เพิ่นกินได้กินหมดได้บ่ได้ได้เพิ่นใจหายได้พี่บ้านพี่เรือน ว่าจังได๋เด้ยังหลายอยู่ซีนก็มีซีนอเมริกาจะย่านจังไดอืมกินได้แต่เม็ดเดียวพี่น้องเอ้ยโอเคแล้วเจอกัน